พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวกับการสืบสานการสาธารณสุข ทรงเป็นแสงนำใจให้คนไทยดูแลสุขภาพของตนเอง พระราชกรณียกิจด้านหนึ่งที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงให้ความสำคัญอย่างยิ่งคือพระราชกรณียกิจด้านการแพทย์และสาธารณสุขที่ทรงพระเมตตาห่วงใยราษฎรมาโดยตลอด ทรงส่งเสริมและสนับสนุนรวมทั้งพระราชทานพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์จัดตั้งโครงการต่างๆเพื่อส่งเสริมสุขภาพของราษฎรด้วยทรงตระหนักว่าสุขภาพพลานามัยอันดีของประชาชนเป็นปัจจัยสำคัญของการสร้างสรรค์ทรัพยากรบุคคลที่มีคุณภาพไว้เป็นพลังในการพัฒนาประเทศ ทรงส่งเสริมให้ประชาชนในถิ่นทุรกันดารเข้าถึงบริการทางการแพทย์จัดสร้างโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้ประชาชนสามารถเข้าถึงบริการทางการแพทย์ได้ทั่วทุกพื้นที่กว่า 40 ปีที่มีการก่อตั้งโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชทั้ง 21 แห่งทั่วประเทศ แบ่งออกเป็นภาคเหนือ 6 แห่ง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ 9 แห่ง ภาคตะวันออก 1 แห่ง ภาคกลาง 1 แห่ง และภาคใต้ 4 แห่ง พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงให้ความสำคัญกับสิ่งอำนวยความสะดวกและความเป็นอยู่ของผู้ป่วยมากกว่าการเพิ่มจำนวนโรงพยาบาลทรงเน้นย้ำถึงมาตรฐานของโรงพยาบาลจนทำให้ปัจจุบันโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชพัฒนาเป็นโรงพยาบาลระดับอำเภอที่มีมาตรฐานทั้งการรักษาอุปกรณ์ทางการแพทย์และบุคลากรที่มีความพร้อมในการดูแลรักษาพยาบาลแก่ผู้ป่วย พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระราชทานพระราชดำรัสแก่บุคลากรโรงพยาบาลความว่าทุกคนที่ทำงานให้แก่โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชจะต้องไม่ลืมว่าโรงพยาบาลนี้กำเนิดขึ้นจากความมุ่งปรารถนาอันแรงกล้าของคนไทยทั่วราชอาณาจักรที่ต้องการจะเห็นผู้ที่อยู่ในท้องถิ่นทุรกันดารทุกหนแห่งได้รับความเอาใจใส่รักษาพยาบาลเป็นอย่างดีให้ปลอดภัยจากความเจ็บไข้โดยทั่วถึงเสมอหน้ากัน ทรงเป็นแบบอย่างการออกกำลังกายเพื่อสุขภาพพลานามัยที่ดีเมื่อพุทธศักราช 2558 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมีพระราชดำริให้จัดกิจกรรมจักรยานปั่นเพื่อแม่หรือ Bike for Mom เพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง และปั่นเพื่อพ่อหรือ Bike for Dad เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรโดยทรงนำขบวนจักรยานร่วมกับประชาชนทั่วประเทศทั้งในส่วนกลางและส่วนภูมิภาคอันเป็นการปลุกกระแสความสามัคคีเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันของคนในชาติและส่งเสริมการออกกำลังกายเพื่อสุขภาพให้เป็นไปอย่างกว้างขวาง ทรงสนับสนุนการพัฒนาศักยภาพแก่โรงพยาบาลและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อประโยชน์ในการให้บริการทางการแพทย์ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงคำนึงถึงการดูแลรักษาพยาบาลตลอดจนประสิทธิภาพในการให้บริการทางการแพทย์จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าพระราชทานเงินที่ประชาชนรวมทั้งทูลเกล้าถวายเนื่องในพระราชพิธีพระบรมศพพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรและจากการจัดงานอุ่นไอรักคลายความหนาวสายน้ำแห่งรัตนโกสินทร์รวมเป็นเงินกว่า 2.4 พันล้านบาทแก่โรงพยาบาลวิทยาลัยการแพทย์และพยาบาลและสถานพยาบาลต่างๆทั่วประเทศรวม 27 แห่งสำหรับนำไปจัดสรรซื้อเครื่องมือและอุปกรณ์ทางการแพทย์เพื่อพัฒนาคุณภาพในการรักษาพยาบาลและให้ผู้รับการรักษามีคุณภาพชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น พระราชทานรถรักษาอัมพาตเคลื่อนที่เพื่อดูแลรักษาพยาบาลผู้ป่วยโรคหลอดเลือดสมองเฉียบพลัน โรคหลอดเลือดสมองเฉียบพลันนับเป็นโรคร้ายที่ส่งผลต่อสุขภาพและชีวิตของประชาชนชาวไทยเป็นจำนวนมากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงตระหนักถึงอันตรายอันเกิดจากโรคนี้จึงพระราชทานรถรักษาอัมพาตเคลื่อนที่แก่คณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลเพื่อใช้บริการประชาชนโดยภายในรถได้ติดตั้งเครื่องเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์สมองหรือ CT เพื่อการวินิจฉัยและการรักษาที่ถูกต้องแม่นยำและรวดเร็วสามารถลดระยะเวลาที่ผู้ป่วยอยู่ในภาวะวิกฤตและกว่า60%หายจากความพิการอันเนื่องจากภาวะอัมพฤกษ์อัมพาต พระราชทานอุปกรณ์และเครื่องมือแพทย์เพื่อรับมือโควิด -19 ในช่วงเวลาที่ประเทศไทยเผชิญกับวิกฤตการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงให้ความสำคัญกับการดูแลรักษาสุขภาพพลานามัยของประชาชนตลอดจนการปฏิบัติหน้าที่ของบุคลากรทางการแพทย์ ทรงติดตามสถานการณ์การแพร่ระบาดอย่างใกล้ชิดพร้อมทั้งได้พระราชทานอุปกรณ์ทางการแพทย์แก่โรงพยาบาลต่างๆทั่วประเทศเพื่อรับมือกับการแพร่ระบาดของโรคและดูแลรักษาประชาชนอย่างมีประสิทธิภาพรวมถึงการพระราชทานความช่วยเหลือในรูปแบบต่างๆอาทิรถเก็บตัวอย่างชีวนิรภัยห้องตรวจหาเชื้อเครื่องช่วยหายใจรถวิเคราะห์ผลด่วนพิเศษรถเอ็กซเรย์ระบบดิจิทัลเพื่อเป็นกำลังสำคัญในการให้ความช่วยเหลือประชาชนในพื้นที่ต่างๆในเชิงรุกทำให้สามารถรักษาผู้ป่วยให้กลับเป็นปกติได้โดยเร็วและบรรเทาความรุนแรงของสถานการณ์ได้ดีขึ้น